ผู้อำนวยการ เพื่อนครูที่เคารพทุกท่านนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้ก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งซึ่ง ทางโรงเรียนทางระดับชั้นม หก ทุกๆคนนะนะครับนักเรียนทุกๆคนด้วย ได้จัดกิจกรรมอำลาสถาบัน ซึ่งปีนี้ก็จะมีกิจกรรมที่จะแปลกแตกต่างกว่าทุกปีหน้าเสาธงวันนี้จึงเป็นกิจกรรมที่น่าชมเชยนะครับก็ขอแสดงความชื่นชมยินดีนักเรียนเรียนเก่งที่ได้เกรดเฉลี่ยสูงสุดของแต่ละ ชั้นเรียนแต่ละห้องเรียนแต่ละแผนการเรียนและก็แสดงความยินดีกับนักเรียนบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมนะครับคุณครูว่ากิจกรรมในวันนี้คงจะเป็นที่ ติดตาตรึงใจเป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียนรุ่นน้องที่ศึกษาอยู่ณสกลราชวิทยานุกูลแห่งนี้นะครับ นักเรียนหลายคนเรียนตั้งแต่ม สาม นะครับม หนึ่งถึงม สาม บางคนก็เรียนตั้งแต่ม หนึ่งถึงม หก เพราะฉะนั้นกิจกรรมในวันนี้จึงซึมซับ ครูหวังว่านักเรียนที่จบจากโรงเรียน สถาบันแห่งนี้โรงเรียนสกลราชวิทยานุกูลเลือดขาวแดงก็คงจะเข้มข้นนะครับจากคำหลายคนที่กล่าวในวันนี้ รวมทั้ง ตัวแทนนักเรียนที่กล่าวนะครับก็ให้คำมั่นสัญญา ต่อโรงเรียนไว้ว่าเมื่อสำเร็จประสบความสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงานการศึกษาแล้วก็จะกลับมาเยี่ยมโรงเรียนนะครับเพราะฉะนั้น ว่า นะครับน้องๆที่ยังคงอยู่และเรียนที่สถาบันแห่งนี้ก็คงจะได้แบบอย่างที่ดีงามนะครับคุณครูก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับจงดลบันดาลให้ นักเรียนทุกๆคนนะครับประสบความสุขความสำเร็จมีสุขภาพนามัยแข็งแรงนะครับขอขอบคุณทุกๆคนสวัสดีครับ